PNP Channel ภูมิใจเสนอ ไก่ อบ ฟาง ให้เสียงภาษาไทยโดย พันธุกรรม
เอาชีวิตรอดในป่า พบกระท่อมกลางป่าและก็อาหาร เอา โอเค พบอาหารกลางป่านะฮะวันนี้เราจะมาทำ เอ่อ เราไปดักสัตว์ป่า เราไปดักสัตว์ป่าแถวนี้นะฮะมันเป็นป่าเราก็ได้สัตว์ป่ามาห่อใส่ถุงไว้ อันนี้คือนกกระทา นกกระทาใหญ่ อย่างนี้เลย เออ จับไม่ได้มันเหม็นไม่ใช่มันเหม็นหรอกมันหอม งี้โอเคเดี๋ยวเราก็จะหลังจากนั้นนะฮะเราก็จะ ทำอะไรนะเชฟ
นกกระทาอบฟาง
นกกระทาอบฟางโอเคติดแล้วคอยติดตามว่าจะอร่อยไหมผมจ้างเชฟมาจาก ไอรอนเชฟเชฟกระทะเหล็กอ้าวโอเค
เอาละครับ ตอนนี้กำลังสุกครับใส่ไฟเรียบร้อยแล้ว
เมนูอะไรครับเชฟ
เมนูไก่อบปี๊บเผาให้นาครับ
ครับรสชาติคิดว่าจะอร่อยไหมครับ
ต้องแบบนี้อยู่แล้วครับ
โอโอเคเป็นยังไงว่า มันน่าจะแซ่บทะลุจักรวาลไหมครับ
ถ้ารู้จักไกวานสถานปัตตภี
โอเค อ้าวเราก็จะเริ่มอ่า
ไก่อบปี๊บครับวันนี้
สุมไฟเข้าไปอีกนะฮะเพราะเมื่อกี้
อังกอร์
เรามันยังไม่สุกนะฮะสุมเข้าไปอีกสักแป๊บหนึ่งนะฮะอ้าวโอเค
เผากระท่อมไก่ย่างในตำนาน
อ้าวโอเคนะฮะระหว่างรอไก่สุกแล้วก็ นั่งรอไปเรื่อยๆนะฮะให้มันอบไว้ก่อน นะฮะ ไฟเราสุมไปแล้วเนี่ยเรารอไปก่อนนะฮะให้จนกว่าค่อยๆอบไปเรื่อยๆนะฮะไม่ใจร้อนนะฮะ ใจเย็นๆเดี๋ยวก็ได้กินนะฮะอ้าวโอเค รอต่อไป และแล้วนะฮะเราก็ได้เวลาที่เราจะต้องเปิดปี๊บออกมาแล้ว <laughs> เราจะได้ รู้ว่าการที่เปิดออกมาเนี่ยไก่เป็นยังไงอ้าวลุ้นด้วยกันนะฮะอ้าวเปิดออกเปิด
ถ้าจับไก่เด้อผู้ใดก็ได้ว่ามันหนีเหมือนเด้
มุยเอาส่วนสอมมา
ขึ้น เป็นสะไดโอ้กินไอออกทวนทวนพอพี่น้องเอ้ยเบิ่งดีๆเด้อ
เอาสุกอยู่
นั่นตัวจนใหม่
พวกล่ะ โอ้โหได้อยู่อ้าวโอเค
มันใหม่อย่างเทื่องคือเจ้าว่าล่ะอย่างเทื่องมันหอน
สีสันนี่โอ้โห สีสันก็เป็นตาแซบอยู่ถอดไม้ไผ่ออกปะเนี่ย
เอา
อื้อเบิ่งเด้อพี่น้องมาเนี่ยดากไก่เคยเห็นบ่ดากไก่
สุกอยู่
ดักไงดีวะ
<laughs> อ้าวเป็นตาแซบอยู่โอเค
เขียวหวานพอดีเลย แต่ของเห็ดอันนั้น
ตลาดมัดคืออยู่ว่ะ
ต่อไปเป็นการลุมสรัมบาฮา
มีมีบักขามเลยมะขามเปียก
ก็เรียกสรัมบาฮาไก่
อืมมา
อืมเอาไป
มา มาเด้อ
จวดเอาไปเด้อมาเด้อกินเขาวพ่อแม่พี่น้อง เซียนลังถอยไปเจอเซียนบอลนี่สแลแสบทะลุจักรวาลสถานปัตตภีขี่แตกปุดปุด โอเคเอามาเด้อครับพี่น้องมาเนี่ยมาแสบน้ำกันนะครับอ้าวลุยเฮา
อ้าว มาขอปลามากินน้ำกันครับ
เออคือเอาละ
ลุย
กูมีแต่มักหวานขึ้นหวาน
แต่ได้อยู่
โอ้มีดบาดมือจะคล้องเสร็จแล้วเนี่ย
บีบมะนาวใส่อีกบาดบักนาวอย่างคือเป็นหน่วยไงเหรอ
โอ้เอาละ
เลมอน เลมอนเลมอน
ได้ใส่ใส่อีกได้อยู่
อันละแฮนด์รวดผู้ใดสิแฮนด์มักแฮนด์ก็แฮนด์รวด
อ๋อ
ซับข้อเลยที มาโทษ
มันเปื่อยไปมันนี่มันบ่ได้เห็นหยังเอ้า
เมื่อสนามมันก็เอาเลย
คำยังไงเลยครับพี่น้อง
เออเอาโอเค
อืม
เป็นไงครับ
ยามใส่ขี้ข้านครับพี่น้อง
แซ่บครับ
เออ
บางที
แซ่บก็ต้องไปหาหลักไก่มาเห็ดอีกเฮ้าโอเค
เพราะว่าอันที่ว่าเจ้าว่าเพิ่นว่าสิไป
ในเวลาต่อมา
ไปแยกไปอยู่
เติมเงิน
นินจาฮาโตริ
ไปแจก
ปวดละเข่ากระเบิดกอง
ไปแจกอยู่บ่ได้อยู่นำผมเด้
<laughs> เอาโอเค
อันนี้ก็ต่อยาบ่
เกี่ยงเกี่ยงลิ้น
ญี่ปุ่นว่าบ่รู้อยู่นาตะกร้าบ่
คนกิน คน
แล้วครับ
คนแก้วเองกินเองแสบเอง เอา หมาก็นอนรอกินไก่อบนะฮะ มันน่าจะแซบอยู่หมาก็ยังนอนรอถ้ากินกระดูกไก่เลยพี่น้อง <laughs> เอาโอเค เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับไก่อบฟางของเรานะฮะ ก็โอเคเดินทางกลับบ้าน เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ โอเค แค่นี้แหละ บายบาย สวัสดีครับ